หาเลาะเบิดมื้อเบิดคืน แห้งไปบ้านอันเชียร์วอนแห้งคักอีกตัวอันนอนเกิดอันจอบไก่เขาว่าติ หมอบจอบไก่เขาว่าติ ไก่หลายงัวหลาย โอ้ยก็ว่าไปพี่นิคมก็ได้ ป้านัทน่ะ อยากได้อะไรนะ กางเกงผ้าขาวม้ากางเกงผ้าขาวม้า ที่เขาหมักโคลนน่ะที่ทางมุกทางสกลเขาทำกันน่ะ ป้านัทอยากได้จะซื้อเขาก็แพง แต่ว่าจะสั่งอยู่แต่ไปถ้าไปตลาดเนี่ยยังไม่เคยเห็นไง ตอนนั้นที่ไปเที่ยวนครพนมก็ ไม่พร้อมที่จะซื้อปัจจัย เราเตรียมไปแต่พอเดินทาง10,000นะไปกลับนะทุกคนรู้ซื้ออะไรหมดเกลี้ยงเลยนะ รู้ได้อะไรมั่งเลย เงินหมื่นแป๊บเดียว ไอ้ น้องแมวเคยล้างหน้าไก่จากที่บ่อ <laughs> เจ้าก็ถามไปเนาะพี่นิคมก็ได้ อัน ทีนี้พี่ข้างบ้านเขาน่ะ เขาสั่งมา แกสั่งมาหลายตัวมากเลย4-5 ตัว แล้วแกไม่นุ่งอ่ะยังอยู่ในถุงซิปอยู่เลย แกเอามาให้ เรา เราก็ดีใจมากเลย <laughs> แกบอกว่าอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงวางไว้ตรงไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวเจอแล้วเดี๋ยวจะเอาให้ใส่ มันยังไม่ได้ใส่เนาะแม่ปูสวัสดีค่ะแม่ปู ป้านัทสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อีก5-6 นาทีป้านัทก็ลงแล้วแม่ปูเดี๋ยวตอนบ่ายป้านัทขึ้นใหม่เพราะว่า ป้านัทขึ้นน้อยๆก่อน ขึ้นแต่ครึ่งชั่วโมงก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้นใหม่ตอนบ่าย ถ้าตอนเช้ายาวแล้วตอนบ่ายก็ขึ้นอีกก็ เกรงใจเพื่อนๆ <laughs> เมื่อเช้าใครถามโอ้ยเมื่อวานนั่นดาดาถาม ได้เรียนหลายปานใดแล้ววะ จักจะไปเก็บวัดใดแล้วจังสิได้หลายเรียนก็ได้ <laughs> สวัสดีทั้ง8ท่านนะคะ มาดามสุยสวัสดีจ้า เอ้ามาดามสุยคือประแจคือใจหายเมื่อนั่นคือรุดอีกเลย อ๋อ อัน ป้าณัฐไปปลดไอ้นั่นน่ะ เขาเรียกว่าอะไรเลิฟ13ขอบคุณค่ะไอ้ที่เขาบอกว่าคนที่ โดนซ่อนโดนอะไรทีนี้ป้าณัฐทำไม่เป็นป้าณัฐก็เลยปลดหมดเลย วันนั้นไปฟังใครไม่รู้บอกว่าต้องไปปลดอยู่ด้านล่างด้วยนะว่ะคนที่โดนบล็อกโดนซ่อนน่ะว่ะ ขอบคุณนะคะ เมื่อเช้าก็ไปดูมาดามอยู่ เปิดไว้ตั้งนาน มาดามนั่งก่อไฟอยู่ <laughs> บ่าวน้อยบอกว่าสวัสดีป้าณัฐสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านบ่าวน้อยทักทายนะคะ14ขอบคุณค่ะบ่าวน้อยขอบคุณมาดามสุยเด้อขอบคุณทุกทุกท่านเด้อ